Ravenfield โดย เฮ่อทีวี สงครามต่อไป ภาค Urban Patrol เออโอ้กลายเป็น Urban Warfare ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน่วย Eagle หน่วยสีน้ำเงินเรากำลังไปที่ โนเมืองโนบิโอกะ ประเทศญี่ปุ่น อะไรเนี่ย ไม่ใช่อเมริกากับจีนนะครับ นี่เป็นธง ประเทศนานาชาติที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น โอเค สงคราม Engagement โอเค สงครามที่โนบิโอกะ Clash Clash as at Nobeoka Music Off สงครามการประทะที่เมืองโนบิโอกะอะเกี่ยวอะไรกับโนบิตะหรือเปล่าเนี่ย โนบิโอกะ เรามาสู้เป็น Eagle สู้กับพวกชุดดำ Operative ในสงคราม epic ที่มีทหารนับพันนายมาสู้กัน สงครามอันยาวนานที่สุด แถวนี้ทหาร Operative เยอะเลยครับ ตอนนี้มีแถวนี้กำลัง มี พี เอ็ม สองจุดห้า อากาศไม่ค่อยดีด้วย โอเค เราเช็คเช็คเช็ค โอเค ดีดีดีไปลุยกันเลยโนเมืองโนบิโอกะ ประเทศญี่ปุ่น จะเจอโนบิตะไหมน้อ มาล้อกันอีก มีเมืองชื่อนี้จริงๆเนี่ย ไม่รู้ ไม่ไม่เคยได้ยินเพื่อน มืด สงครามการต่อสู้ในเมืองโนบิโอกะ ประเทศญี่ปุ่น โอเค เรามี G เออ เรามี G สามสิบหก C เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ G เก้าสิบหก C ติด อะไรอะติดเก็บเสียง suppressor แล้วก็ติด dot แล้วก็ Copter Airstrike เอ เอช หกสิบสี่ เอาไว้เรียก Alpha วันวัน เอาไว้มาโจมตีได้ แล้วก็เรามี เอส วี ดี แล้วก็ เอฟ เอ็น ห้าสิบเจ็ด ปืนพก ยี่สิบ นัด ไปเลย โอเค เข้าไปตั้งนานแล้วหัวหน้า มาพวนอะไรเนี่ย วนให้ผู้ชมโอ้ไปเมืองทางนู้น โอเค โอเค เป็นหน่วย ฉันจะเป็นหน่วยตัวระวังหลังให้ ดีมาก โอ้รถจอด รถญี่ปุ่นเนี่ยทำไม ดินน้ำมันจังเลย โอเค ยึดธงยึดธงพวกนายยึดธงไป ฉันจะไปนี่ Regroup on me ไปประจำจุดตรงนู้น สงคราม อะไรเนี่ย เห็น operative แล้ว หลบหลังรถ พวกมันกำลังบุก ควันม่านควัน ทางนู้น ยังไม่ใช่ม่านควัน ใช้ม่านควันกำบัง ตึงกำลังไว้ พวกชุดดำโอเค เอส วี ดี ได้อยู่โอเคเฮ้ช็อตโอเค เอาเนี่ย หลบหลังรถ เดี๋ยวไปแนวหน้าเป็น sniper โอ้โหลืมไป เปรี้ยวโอ้มันมีธนูด้วยโอ้โหหยิบระเบิดโอ้ โอเคหลบหลังรถ Operative มาแล้ว โอเคเฮ้ช็อต เหลือเก้านัดจะ reload ทำไมเนี่ยเอ้ยมี มือไวจริงๆ โอเคเรียก Alpha One One หมอบก่อน Alpha One One ไปเมืองโนบิกะโอ้ย Alpha One One เรียกไม่ทันระเบิดตายซะก่อนโอ้ย เจ็บโว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย คอปเตอร์ ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปตรงนี้ respawn ตรงนี้ โอเค ด้านหน้ากำลังนัวกันเลย เมืองโนบิโอกะ ไปทางนี้ครับ อืมอืม ตั้งฐานไว้ ด่านหน้าเป็นไงบ้าง อ๋อด่านหน้าตายหมดแล้ว ไม่ดีแฮะ จีสามสิบหกซี พวกมันมาจากม่านหมอก เฮ้ยกาเข้าไปเฮ้ยทางนู้น ว้าวว้าวมันถอนมาเพียบเลย เฮ้ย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 ยิงทะลุ รั้วไม่ได้หรอกโอ้ยโอ้ยขอโทษทีเพื่อน นี่ขอกระสุนหน่อย เฮ้ยไม่ปืนต้องห่วงปืนนี่หกสิบนัด ยิงตัดได้กระพร้อมครับโอ้ย ชักไม่ไหวแล้ว ครับที่ที่สามสิบหก โอเค เก็บ ยู เอ็ม พี เก้า ปืนกลมือออกมาทำไมเนี่ย โอเค เอส วี ดี นำหน้า Operative มันอยู่ที่ลานจอดรถ โอเค โอเค sniper แอบซุ่มกัน sniper แอบซุ่มแล้วก็ต้องตามด้วย combo นี่ Alpha One One Copter Air Strike มา โอเค โอ้ Operative อยู่ตรงหน้าทางนู้นแนวหลัง จะไปลานจอดรถแล้วยิง ทำลายลานจอดรถ รถใครไม่รู้ขอโทษที มันอยู่ที่สถานีรถไฟระวังด้วย โอเค อยู่ที่สถานีรถไฟ โนบิโอกะ โอเคเก็บเลย โอเค ไป front line ใช้ไม่ใช่โบกี้รถไฟเป็นกำบังโอ้ เออตรงนี้ไม่มีกำบังเลยไปที่รถคันนั้น ยิงกลมือ ยิงพีเก้า reloading คือลุกฮ่าฮ่า โอเคว้าวว้าวว้าวโอ้ยเฮ้ช็อตเข้าไปฮ่าฮ่าไอ้บ้า หน่อยนะ อะไรดี เอ็ม ยี่สิบเก้า ไอ เอ็ม อาร์ ปืนกล sniper โอเคปืนกล sniper ทางนี้ทางนี้ครับหัวหน้า ลงทิศ ระวังหลังให้ฉันด้วย Regroup on me บอกมันมาเติมเต็มเลยโอเคปืนกล sniper ตั้งฐาน อย่าดักหน้านะ หัวหน้ายิงผิดยิงเป็นโดนใส่หัวแล้วโอ้โห เอส วี ดี ดากูนอฟโอ้เพียบเลย โอ้ยพวกมันเพียบเหลือเกินฮ่าข้ามาเป็นฟูโอ้ยระเบิดแค่ทีเดียวโอ้ยเราก็แตกกระจาย ปืนกลปืนกล ขอปืนกลสนับสนุน เอ็ม สี่ คาร์บาย เอ็ม โฟร์ คาร์บาย หน่อยสูญเสียกันไปเยอะ ไม่ต้องห่วงเรายังได้เปรียบอยู่แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้ามา โอ้คาร์บาย คาร์บิน ไฟม่านมอกโอเคม่านมอกกำบังได้อยู่โอเค โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้โอ้ จี๊ดโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เราใช้อาวุธพิฆาตดีไหมเนี่ย นะเอสเอส จากเกอร์นอต ไฟเซเว่น โว้โว้โว้อะไร แปลงร่างเฮนชิน แปลงร่างใช้พลัง เป็นเป็นหกพลังหกร้อย ไฟเซเว่น ปืนหกไฟเซเว่นเว้อเว้อเว้อโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกระสุน น้อยเนี่ยพวกมันเก่งจังเฮ้ย หัวหน้าครับเราไม่ไหวแล้วช่วยด้วย ได้ได้ได้ อย่าเลยวะ โอเค Alpha One One เรียกเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนโอเคเห็นสถานีรถไฟเมืองโนบิกาแล้ว เทียบแนวหลัง เห็นแต่แนวหลังโอเคยิงถล่มไปที่ โบกี้รถไฟ นะ พวกมันมาชอบมาเป็นฝูง ใช้นี่กวาดมันโอเคยิงจรวดอนุมัติให้ยิงจรวดสถานีรถไฟ โอเครับพวกมันให้หมด น้อยนะ โอเค เออ เอฟ วี ดี หัวหน้าโอ้โหพวกมันเพียบเลย เฮ้ช็อต ไปที่รถ อย่ายิงใส่หลังปูฉันนะเฟ้ย เอส วี ดี โอเคพวกมันอยู่เป็นฝูงเลย เอส วี รถ เอส วี ดี ลากูนอฟ ว้าวว้าวหมอบก่อนโอ้ยไอเอล เหลือชีวิตเหลือโอ้ยพลัง น้อยแน่พลังชีวิตเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะแต่มันอึดจริงๆเลยเนี่ยโอ้ ไปดี เออันเตอร์เอ็กวิปเมนต์ โอ้มีดมอมีดดาบเอามาทำไมเนี่ย นี่การเหรอ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าบราวนิ่ง เฮนชิน โอเคฉันจะใส่ชุดเกราะจักเกอร์นอต หกร้อยนาย เฮ้ยไม่ใช่ยังมีอีก เปลี่ยนเป็นเพิ่มเป็นพันชีวิตพันนี่ ไม่มีมีมีชีวิตเกินพัน ตามด้วย ปืนกลบราวนิ่งมหาการโอ้โอเอเอล มอบสิครับรออะไร โอเคเรียกคอปเตอร์แอร์สไต Alpha วันวันกำลังช่วยไปช่วยโอเคดีมาก เฮ้ยพวกนี้กำลังมาลุมตุยข้าโอ้โอ้ฮะโอ้โอ้อะไรเนี่ย โอเค บินอยู่เนี่ยโบกี้รถไฟ กูดคิวกูดคิว โอเค น้อยเนี่ยทางนี้ทางนี้ปล่อย ลำโป้ นี่โอ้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 ข้าไม่มีตัวตนข้ากลายเป็นมนุษย์ล่องหนโอ้โอ้ยโดนตุยโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอะอะไรเนี่ยยิงใส่อะไรเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน มันให้ยิงก็ให้ยิงตามบทโอ้โอ้เฮ้ยโอ้ Operative ปุ๊ก หกไฟเซเว่นไม่ได้มีบทบาทเลย ไฟเซเว่นตรงนี้ Operative เพียบเลย ปืนพก sniper ปืนพกยี่สิบนัด ตามนัดโอ้ไฟไหม้น้ำร้อนรั่วโอ้ยพวกมันใช้ม่านไฟกำบัง ยิงสาดเข้าไป ว้าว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 โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ น้อยเนี่ยยิงไม้ยิงไม่โดนควาย นี่ยิงถล่มเข้าไปในม่านควัน น่าจะโดนใครสักคนแหละ หลบหลังรถ หมอบก่อนโอ้โอ้อ้าวอ้าวแอวน้อยแน่ใช้ระเบิดกับข้าแล้วมีทางหรอกโอ้โอ้ย ย้ายเฮ้ช็อตเข้าไปเจอใส่กรอนาแค่ไหนก็เฮ้ช็อตปาก อ่า โอ้โอ้ น้อยแน่กำแพงนักนะแก โอเค ระเบิดโบะ ระเบิด เอ็ม จี แอล โบะเข้าไป มาเยอะต้องเจอระเบิดโบะ ปุ้ง ว้าวอะไรเนี่ย ระเบิด เรื่องดี ระเบิดโบ๊ะผิดอันครับนั่นมันระเบิดปลอมอ้าวเลย โทษโทษโทษน้อง ตาย กูตายจริงนะเว้ยนี่ระเบิด เอ็ม จี แอล โอเคพวกมันมาเป็นฝูงต้องถล่มด้วยระเบิดยอดโอเค เอ็ม จี แอล หกนัดสองสาม สี่ห้าโอ้โหโอเค นับไม่ถูก ระเบิดโบ๊ะเข้าไปโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ใครมายิงใส่กูน้อยแน่ต้องพรโอ้ยข้าเองฮ่าฮ่าฮ่า เรากำลังได้เปรียบอยู่ไม่ต้องห่วง เลยใส่เกราะโอ้ยกลัวหัวหน้าอย่า หยุดเกลือกลัวสิ เฮ้ย ข้าไม่ได้กลัวแค่แค่ขี้ขาดโอ้ย เฮ้ยขนาดใส่เกราะเนี่ยโอ้ยพลังชีวิตยังกลัวแค่นี้ น้อยนะ พวกแก เฮ้ยแม่แก อีโบะมหาการ รีโหลดอีโบะ ลูกน้องระวังด้วย เดี๋ยวจะบุกไปเอง หมอบหมอบสิ reload โอเค ออนไลน์อยู่ตรงออนไลน์ มันอยู่ตรงสถานีรถไฟโอเค ยิงถล่มเข้าไปตบ โอเค reload รีโบ หมดพอดี เพื่อน ลูกน้อง อุ้ยเจ็บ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 โรยเลือดเหลือเก้า ป่าเอ้ย แฝงเพิ่มพลังชีวิต ใช้อีโบ เอ็ม จี แอล โอเค reload อีโบ เอ็ม จี แอล เอากระสุนหมดโอ้มาเป็นลูกเลย หน่อยเนี่ยข้าไม่เป็นไรหรอกนะ ปืนพกไฟเซเว่นปืนพก sniper โอ้ย headshot ไม่เป็นไรครับหัวหน้าโอ้ยกูตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยบาย หน่อย หน่อย เป็นไรเลย Alpha One One ช่วยน้อย รับทราบหัวหน้ารับทราบหัวหน้า ใครมา airstrike แถวข้างหัวข้าว Alpha One One มาแล้ว โอเคดีมาก ยิงถล่มหน่อย อืมอ่ะ ชินเกเวอร์อะไรดี ออนโฟลันเชอร์ L นี่ก็ เอ วี เอ็ม โอเคปืนไรเฟิล เอ วี เอ ดับเบิลยู เอ็ม ม่านไฟ น้อยโอ้ airstrike ไอ้พวกนี้มัน จะบุกแล้วแล้ว มา เอานี่เลย ปืนกลลัมโบ้สงครามโลกครั้งที่สอง วิไอ้พวก Operative เดี๋ยวม่านควันซะหน่อย โอ้ย จะเหยียบสะดุดล้ม ตาย ไม่ใช่ฝีมือข้าอีก กำลังนัวกันในสงคราม ไม่มีประโยชน์นะ Crossbow Launcher โดนใครๆเนี่ย สงครามม่านควัน โอ้แลกแลกแลกโอ้โอ้ย เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆยิงมันเลย ฮ่าฮ่าข้ายึดลานจอดรถได้แล้ว ใบมันมรณะโอ้ย เรากำลังเสียเปรียบ เสียเปรียบอะไร ปืนสงครามโลกครั้งที่สอง พวกมันโอ้ยอยู่ที่โอ้โหอ่ายิงดาหอย หน่อยเนี่ยโหดจริง โหดจริงนะแก มาเจอนี่ซะหน่อยเหลืออดด้วยนะเฟ้ย ปืน sniper เฮ้ย minigun ข้าไม้ตายก้นหีบของข้า ยา minigun มหาการแกอยู่เป็นฝูงนักนะแก เจอนี่ซะหน่อยโอ้ยใครยิงวะ ข้าเองโอ้โอ้โอ้อาอาแวว ไม่แย่ฮะ equipment Equipment warfare gear Mark shot Air burst เอ็ม ยี่ pipe bomb เอามาจากไหนเนี่ยเอามาจากพวก นักเรียนนักเลงครับ pipe bomb โอ้เอาไว้จำจำกัดเลย เฮ้ย ยิงไปที่นี่ เฮ้ยยิงพวกเดียวกันทำไมโอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ ระเบิดนี้นึกว่าศัตรูโอ้โหโอ้โหโอ้ กังเวยพวกเดียวกันกันละน้อยเนี่ย มีระเบิดโอ้นักนักแก อย่าอยู่ขวางหน้าระเบิด ว้าวนี่เจอระเบิดเหมือนกัน อีโบะเข้าไปเป็นไงล่ะ น้อยมันก็โบะข้าก็โบะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ไปทางไหนอ่ะ ไฟบอมไม่ได้ใช้เลย sniper อยู่หน้าหลัง เอ ดับเบิลยู เอ็ม โอ้ยเฮ้ยเจอธนูเข้าไปเป็นไงล่ะใช้วิชาดูถูกธนู ปะทะ sniper ได้ฮ่าฮ่าโอ้โหมันเก่งขนาดนี้เลยวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเราได้เปรียบสงคราม นี่นี่ ไอ้พวกซุ่ม ไอ้ reload เอ ดับเบิลยู เอ็ม โอเค ปืนนี่ช้าหน่อยแต่ยิงแม่นมาก ไปบอม สวัสดีไปบอมฮัลโหล motherfucker โอ้ยไปบอมเหรอเจออีโบเข้าไปนี่บ้าเอ้ย น้อยแน่บอมปะทะบอม ใช้อาวุธเลยจัดการให้หมด ใส่เข้าใส่ไม่ให้ยั้งไม่ต้องห่วง โกงไม่ต้องให้หาหาว่าโกงเพราะมีสงคราม น้อยแน่อยู่ในม่านหมอกเลย เฮ้ยข้ามองทะลุเห็นม่านหมอกแต่ก็เองมีระเบิดนี่ว่า โอ้ยยิงใส่พวกเดียวกันไอ้บ้า ยิงใส่ตัวเองด้วยไอ้โง่ น้อยแน่หัวหน้า ยึดเมืองโนบิโอกะ คนพกไฟเซเว่น ยิง suppressing fire ฮะมันมีระเบิด ไม่ต้องห่วงข้าก็มี ข้าก็มี โอ้โอ้กระสุนหมด มันยังไม่หมดดีกว่าเลยโอเคพยาบาลอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง น้อยแน่อยู่ตรงลานจอดรถนั่นละ โอเค กระสุนโอเคเหลือห้านัด โอเคยิงไปที่โบกี้รถไฟอ้าวกระสุน โอเคหมอบหมอบหมอบ หัวหน้ายิงเจ้าฉันด้วยรับทราบ โว้มันมีลูกซองไฟโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เก่งนะแกนมึงโอ้โอ้ยโดนไฟรถไอ้บ้าเอ้ยหัวหน้าโง่ โทษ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  โอเค ดับเบิล ยู เอ ดับเบิลยู เอ็ม พวกศัตรูบางเบาแล้วรีบบุกรีบบุกรีบบุก ในชุดต่อไป ไปที่ลานยึดรถไฟ โอเคฉันจะใช้คอมพิวเตอร์สนับสนุนเอง ตายหมดแล้วมั่ง ปืนพกไฟเซเว่น ยิง โอเคเราชนะสงครามแล้วไม่พบศัตรูในพื้นที่แล้ว โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอเคยึดโบกี้รถไฟ โอเคยึดธงยึดธงไปจุดต่อไป เมืองโนบิกะฝั่ง ฝั่งทิศอะไร ทางไหนตะวันตกตะวันออกเนี่ย ไปทางนู้น ธงตรงไหน ลานจอดรถ นี่คือธงศัตรู เมืองโนบิกะ โนบิตะอยู่ไหน งั้นไปจุดสุดท้าย ไปที่ไซต์ก่อสร้าง ปืนพก ปืนพกมาทำไมใช้ประโยชน์ไม่ได้หรอก เฮ้ยอย่าดูถูกปืนพกนะเฟ้ยไซต์ก่อสร้างนะ โนบิกะ โนบิโอกะ แอบซุ่มแอบซุ่ม โอเคยึดธงยึดธง ศัตรูตายหมดก่อนถึงจะมายึดธงได้ ด้านนอกอะไร ภูเขา หิมะญี่ปุ่นแล้วก็ควันนั่นไม่ใช่ควันนั่นคือเมฆ นะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคไปจุดต่อไป มีจุดต่อไปอีกแล้ว ด้านหลังเมืองโนเวกะ ให้มากดตู้กดน้ำกระจายกำลัง ในเมืองไม่มีอะไรครับ อย่าดูถูกพวกนี้นะ นี่ถ้าใครโผล่มาเจออีโบมหาการ ระเบิดมหาการซะหน่อย โอเค ไปถอนทัพ ไปยังจุดต่อไป รถญี่ปุ่นรถสี่เหลี่ยมไม้ครับ ไปยังจุดนู้นเร็ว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  เฮ้ย โอเคยึดเมืองโนบิโอกะได้แล้วนะครับ เออ หน่วยอีเกิลของเรา เป็นไงบ้างครับกับการเล่น Ravenfield ของ เฮ่อทีวี Sleeepy gamer เล่นก็กากพากก็ง่วงบางทีก็โกงศัตรูไปนิดนะครับ แต่ว่าไม่งั้นไม่ชนะเลย นี่ไอ้พวกชุดดำนี่ มันก็ไม่ยอมแพ้สักทีนี่ นี่โอ้ย ได้ เรียนแบบเมทัลเกียร์โซลิดใช่ไหม ฮะพูดชื่ออะไร โอเค ลานจอดรถมหาการ โอเค ดูรอบๆเรียบร้อยแล้วครับ ประจำอยู่ตรงลานจอด อ๋ออ๋ออ๋อ เออ โอเค sniper ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเพราะพวกมันมาเป็นฝูงต้องใช้ระเบิดธนูระเบิดของผม นี่ไงโอ้โอ้ดีมากดีมาก โอเคเขตนี้เรียบร้อย แล้วก็ไปเขตในสุด ถ้ามีธงยึดมากกว่านี้นี่จะเป็นสีสงคราม ซี คิว บี เลยนะนี่ โอเคตรงนี้ ปลอดภัยครับท่าน บนยอดตึกไม่มีอะไรนะ โอเคเรากำลังจะกระจายกำลังไปครับ โอเค กระจายกำลังเต็มบุกไปจุดต่อไป ดูซิว่าจะเป็นจุดไหนต่อ จะเป็นจุดชายทะเลครับท่านอ๋อเรื่องเหรอ ดีมาก ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เฮ่อทีวี Sleeepy gamer คนง่วงเล่นเกม Ravenfield และติดตาม Ravenfield ในด่านต่อไปให้ได้นะครับ เออ ดูซิว่า สงครามจะโหดแค่ไหนกันเชียว Ravenfield เฮ่อทีวี จบฮะ